ทุกอย่างนะครับอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย ฉะนั้นลูกแก้ว นิยามของคำว่าลูกแก้วคือลูกที่พ่อแม่รัก ลูกที่พ่อแม่รัก ใครได้โอกาสนี้จงภาคภูมิใจว่าเราเนี่ยได้โอกาสพิเศษกว่าใครแล้วคือลูกที่พ่อแม่รักยังมีลูกอีกหลายคนที่พ่อแม่ไม่รักก็มีเหมือนกันนะ เช่นถ้าเกิดลูกบางบางครอบครัวเมื่อก่อนเขามีลูกเยอะก็ลูกคนสุดท้องเนี่ยพ่อแม่จะรัก พ่อแม่จะรัก ปรากฏว่า เขาบอกถามว่าทำไมพ่อแม่รักก็เกิดมาถูกท้องน้องถูกไม้เขาบอกพี่ก็ดูแลน้องเขานี่อะไรอะไรก็ให้ความสำคัญของน้องคนดูว่าพ่อแม่รัก คนสุดท้องมากที่สุดแต่จริงก็คือ อาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกแต่ให้รู้ไว้ว่าลูกแก้วคือลูกที่พ่อแม่รักได้โอกาสพิเศษแล้วต่อยอดโอกาสพิเศษนี้เพื่อทำคนให้เป็นคนดี เพื่อให้เป็นลูกแก้วสารพัดนึกเป็นแก้วตาดวงใจของพ่อแม่ได้ ส่วนลูกประการที่สองคือลูกกะ ลูกกะนั้นหมายความว่าลูกกตัญญู นิยามของลูกกะคือลูกที่รักพ่อรักแม่ ลูกแก้วคือลูกที่พ่อแม่รักส่วนลูกกะคือลูกที่รักพ่อรักแม่แตกต่างกันนะโยม ดังนั้นลูกกะเนี่ยโยมลูกกะคือลูกที่รักพ่อรักแม่ลูกกะอาจจะไม่ตอนเด็กๆนะพ่อแม่อาจจะไม่ได้ประคบประหงมเป็นพิเศษหรอกในบรรดาพี่ๆน้องๆน่ะเขารักน้องมากกว่าเขารักพี่มากกว่าแต่ว่าเวลาที่ยามพ่อแม่แก่ชราเนี่ยเรานี่แหละต้องดูแลไอ้ที่ว่าเรานี่แหละต้องดูแลนี่แหละคือลูกกะ ลูกกะก็คือลูกกตัญญูนั่นแหละอาตมาเลยก็เลยยกบาลีขึ้นมาว่านิมิตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตาแปลว่าความกตัญญูนั้นเป็นเครื่องหมายของคนดีคือถ้าดูคนดีให้ดูที่ความกตัญญูถ้ามีความกตัญญูแล้วก็หมายความว่าคนนั้นเป็นคนดีเพราะว่าความกตัญญูเป็นเครื่องหมาย แล้วอะไรเป็นเครื่องหมายของความกตัญญูล่ะ คนที่เข้าวัดทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับพ่อแม่นี่แหละเป็นเครื่องหมายว่าเป็นคนกตัญญู ดังนั้นที่โยมเข้ามาวัดมาทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษบรรพชนนี่เป็นเครื่องหมายเห็นว่าโยมเป็นคนกตัญญูแล้วความกตัญญูก็เป็นเครื่องหมายของคนดี ยกบาลีขึ้นมาว่านิมิตังที่ว่านะ แต่ว่าลูกกะคือลูกกตัญญู ลูกกตัญญูคือลูกที่รักพ่อรักแม่ ส่วนลูกประการที่ลูกแก้วลูกกะลูกกา ลูกกาเนี่ยก็คือลูกที่ทิ้งพ่อทิ้งแม่ เหมือนนกกา นกอ่ะพอเวลาปีซากแล้วเห็นก็ทิ้งพ่อทิ้งแม่ไม่สนใจพ่อแม่เลยนะตอนเด็กๆก็อยู่กับพ่อแม่ตลอดเลยนะ พอได้ทำการทำงานได้แล้วไม่สนใจพ่อแม่เลย เดือนหนึ่งเนี่ยจ่ายค่าโทรศัพท์ตั้งตั้งสองสามพันนะ พ่อแม่ฟังว่าลูกแต่ละเดือนลูก ค่าใช้จ่ายลูกอะไรรู้พ่อแม่ ค่าใช้จ่ายลูกเยอะมากเฉพาะค่าโทรศัพท์นี่ก็ตั้งหลายพันนะนะ โอ้โทรอะไรขนาดนั้นทำไมนี่โทรตั้งสองสามวันนะไม่โทรหาพ่อแม่เลย ยิ่งบอกว่าใช้ค่าโทรศัพท์เยอะแต่ไม่โทรหาพ่อหาแม่เลยโยมก็เหมือนกับลูกกาทิ้งพ่อทิ้งแม่ ฉะนั้นลูกกานิยามลูกกาก็คือทิ้งพ่อทิ้งแม่ซึ่งตรงกันข้ามกับลูกเกาะเลยนะโยม ลูกเกาะนี่ก็ไม่ทิ้งพ่อไม่ทิ้งแม่เลยนะ เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเรียนจนกระทั่งจบการศึกษา จบการศึกษาแล้วก็หางานให้บ้าง บางทีก็งานก็ไม่เอาบ้างเอาไปทำแม่ไม่ชอบ งานนี้มันไม่ชอบไม่ใช่สไตล์ของผมไม่เอาเลย อยู่กับพ่อกับแม่ตลอดเลยสี่สิบแล้วโยมสี่สิบแล้วยังไม่ไปไหนเลยตื่นเช้ายังทักทายแม่ทุกวันเลยถ้าแม่ยอมจะออกจากบ้านลูกเลยลูกจะเรียกขอทาน แต่ลูกก่อนนะประเภทนี้ก็เรียกว่าลูกไม่ทิ้งพ่อทิ้งแม่ ส่วนลูกกาในลูกทิ้งพ่อทิ้งแม่แต่ลูกก่อนนี่ไม่ทิ้งนะสี่สิบแล้วห้าสิบจนพ่อแม่ว่าลูก ทิ้งพ่อทิ้งแม่ไปหางานทำบ้างเถอะ อยู่กับพ่อกับแม่มาพอสมควรแล้วล่ะสี่สิบปีแล้วพ่อแม่ไม่รู้จะอาจจะตายเมื่อไหร่แล้วลูกเชิญลูกออกจากบ้านไปหาการหางานทำบ้างนะตอนนี้อันนี้คือลูกก่อนนะ อยู่จนกระทั่งสี่สิบแล้ว นี่เรียกว่าลูกเกาะส่วนประการที่ห้าคือลูกกล้วย ลูกกล้วยบางคนตั้งชื่อลูกกล้วยนะนะ แต่นั่นกล้วยก็คือผลไม้คำว่ากล้วยก็ดีแต่นิยามของลูกห้าประเภทนี้ลูกกล้วยไม่ดี ลูกกล้วยคือลูกที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่เหมือนต้นกล้วยที่พอเวลาเราไปลูกเราต้องตัดต้นพ่อต้นแม่มันก็ลูกกล้วยคือลูกที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ซึ่งปัจจุบันนี้เราเห็นแล้ว โซเชียลด้วยสื่อต่างๆทำให้เราได้เห็นว่าลูกกล้วยก็มี จะเป็นลูกกล้วยด้วยเหตุอย่างหนึ่งอย่างใดด้วยยาเสพติดด้วยอะไรก็แล้วแต่แต่ลูกกล้วยลูกที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ให้เสียชีวิตก็มีหรือฆ่าพ่อฆ่าแม่ให้ตายจริงๆก็มี ทำให้เกิดแต่ความเดือดร้อนให้กับพ่อกับแม่นะฉะนั้นลูกห้าประเภทนี้นะโยมเมื่อกี้บอก ด้วยด้วยวันนี้เป็นวันครอบครัว อธิบายว่า ลักษณะของพ่อของแม่ก็คือ พ่อแม่ มีเมตตามีมีกรุณามีมุทิตาอุเบกขา ส่วนลักษณะของลูกข้อห้าอย่างนั้นคือลูกแก้วลูกกะลูกกาลูกกบลูกกล้วย ญาติโยมทุกคนทุกท่านลูกทั้งห้าประเภทนี้มีอยู่ในสังคมไทย ลูกทั้งห้าประเภทนี้มีอยู่ในสังคมไทยแต่ลูกที่เขาชื่นชม ลูกที่เขาที่บัณฑิตสรรเสริญเป็นลูกกะ บางคนเป็นลูกแก้วคือลูกที่พ่อแม่รักแต่สังคมไม่ได้ชื่นชมลูกที่พ่อแม่รักนะ บัณฑิตไม่ได้สรรเสริญลูกที่พ่อแม่รักนะแต่บัณฑิตจะไปสรรเสริญลูกที่รักพ่อรักแม่ การรักพ่อรักแม่หมายความว่าหน้าที่ของเราเนี่ยในความเป็นลูกรักพ่อรักแม่ ลักษณะของลูกที่ที่เป็นรักพ่อรักแม่ก็คือไม่ทำให้พ่อแม่เจ็บช้ำน้ำใจอะไรที่ทำแล้วจะให้พ่อแม่รู้สึกไม่สบายใจเนี่ยจะพยายามหลีกเลี่ยงทำสิ่งนั้น ทำอะไรก็แล้วแต่ต้องให้พ่อแม่ได้ภาคภูมิใจฉะนั้นอาตมาก็เลยว่าลูกกะคือลูกกตัญญูนะคือลูกที่ทำให้พ่อพ่อแม่ปลาบปลื้มยินดีก็คือเป็นลักษณะของลูกที่ทำที่เป็นลูกกตัญญู คือถ้าเราทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าพ่อแม่สามารถจะบอกกล่าวเล่าต่อได้ ให้รู้ว่าลูกการปฏิบัติเช่นนั้นคือการปฏิบัติของลูกกตัญญูแล้วล่ะ เช่นเราไปประกอบความสำเร็จอย่างใดอย่างหนึ่งพ่อแม่จะดีใจปลื้มใจ จะแม่รู้ก็รีบบอกพ่อพ่อรู้ก็รีบบอกแม่ พ่อแม่รู้ก็รีบรีบบอกปู่ย่าตายายปู่ย่าตายายก็รีบบอกคนข้างบ้านเนี่ยลูกหลานบ้านเราไปทำอย่างนี้นะไปได้รางวัลนี้มาไปเรียนจบนี้มาได้ได้ทำงานที่โน่นที่นี่นะ การที่ให้พ่อแม่ได้บอกกล่าวเล่าต่อเรื่องของลูกอย่างนี้เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูก็เป็นลูกกาลูกกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ให้ท่านได้ดีใจ แต่ถ้าเราทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วพ่อพ่อรู้รีบปกปิดแม่ไว้กลัวแม่รู้ว่าลูกเราไปทำอย่างนี้กลัวท่านจะเสียใจ แม่รู้ก็ปกปิดพ่อไว้กลัวพ่อจะเสียใจว่าลูกมาทำอย่างนี้นะ พ่อแม่รู้ว่าอยู่ในอกปกปิดปู่ย่าตายายไว้กลัวปู่ย่าตายายจะไม่สบายใจว่าหลานเราไปทำอย่างนี้ พ่อแม่ปู่ย่าตายายรู้กันทั้งบ้านปกปิดคนข้างบ้านไว้ กลัวคนข้างบ้านเขาจะมาเล่าลือกัน แล้วเราก็จะอายเขา นั่นแหละถือว่าไม่ใช่เป็นแนวทางของความกตัญญูเพราะแนวทางของความกตัญญูนั้นต้องทำแล้วให้พ่อแม่ ปลาบปลื้มยินดีบอกกล่าวเล่าต่อได้ฉะนั้นญาติโยมทุกคนทุกท่านแม้ว่าเราทุกคนทุกท่านในที่นี้อาจจะไม่ใช่เป็นลูกแก้วของพ่อของแม่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ แต่ถ้าเกิดใครเป็นลูกแก้วแล้วจงพัฒนาตนให้เป็นลูกกะให้ได้ เพราะว่าบัณฑิตจะสรรเสริญลูกกะคือลูกกตัญญูเท่านั้น ฉะนั้นข้อนี้บ่งบอกถึงว่าความกตัญญูนั้นเป็นเครื่องหมายของคนดีถ้ากตัญญูเต็มที่ได้ดีกุศลบัดนี้วันนี้เนื่องในวันครอบครัวลูกหลานกตัญญูนึกถึงพ่อนึกถึงแม่นึกถึงปู่ย่าตายายบรรพบุรุษทั้งหลายก็มารวมตัวกันที่วัดเพื่อทำบุญทำกุศลอุทิศให้กับบรรพบุรุษผู้ล่วงลับแสดงออกเป็นเครื่องหมายแห่งความกตัญญู สมกับคำว่าความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีเทศนาปริโยสาเน ในการเป็นที่สุดยุติลงแห่งการแสดงพระธรรมเทศนา รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสา ด้วยอำนาจแห่ง คุณพระศรีรัตนตรัย หลวงพ่อป่าเลไลวัดละหารบูรพาจารย์ของวัดละหารอดีตเจ้าวาดวัดละหารทุกรูป จงปกป้องคุ้มครองให้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละทุกคนทุกท่านทุกประการที่แจงแสดงพระธรรมเทศนามา ก็สมัยได้เวลาจึงขอสมมุติยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
หันธรรมยังสาธุกรังพนามาเส สาธุสาธุสาธุอาหังพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโต อุกาสกจังเทเสสุภิกขุสังฆสาสมุขาเอตังเมสรณังเขมังเอตังสรณะมุตตมัง เอตังสรณะมาคัมมะสัพพทุขาปมุจจเย ยะถาพลังเตระยสัสนังทุเสวะภาคีอสังอนาคเต กะเยนะวาจายะเจตสาวาพุทเทอุกัมมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันตุอัจจยันตัง กาลันตเรสังวุตุพุทเท กาเยนะวาจายะวเจตสาวา ธัมเมอุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันตุอัจจยันตังกาลันตเรสังวุตุวธัมเม กายเยนะวาจายะวเจตสาวาสังเคอุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันตุอัจจยันตังกาลันตเรสังวุตุวสังเค นะโอ้ ท่านเทศวัดโยก็จบแล้วนะครับนะแม่นะครับนะก็เป็นแม่รัตนาแม่นะครับลูก รับเอาครับว่าเอตาภาคามาครับปูนติครับขอเสียงพิจารณาปีดังๆว่าผู้จะกล่าวอ่านแล้ว